เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ OverTopup ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจน และชาว Ragnarok Origin อย่างเราเนี่ย ก็พลาดไม่ได้ เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ยังไงก็จะเติมต่อไป เพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย บอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยว่าผมซีลอตและ Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ก็มีอัปเดตกาชาใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดียังไง แล้วก็มันไม่ได้มาแค่กาชานะครับ มันมาเป็นไอ้สุ่มไข่ต้นเดือนอีกเช่นเคย แม้ว่าจะยังไม่ต้นเดือนก็ตาม ก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันว่าน่าสนใจไหมนะครับ แล้วก็น่าเปิดหรือเปล่า อาจจะเปิดบางส่วนหรือเปล่านะครับ ผมมีบัตรกาชาอยู่ 70 ใบนะ ก็ดองเอาไว้นะครับ มาดูว่าเป็นไง วันนี้กาชาใหม่มาเป็นชุดแนวแบบเกาหลีนะเป็นเกาหลี หมวกก็เกาหลีมาเลยนะครับ เรียกว่าคาบ ต้นอย่าง ต้นไม้ กิ่งไม้ปลอมมาเลย มาดูกันว่าดียังไง ผมแลกได้อันหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวสุ่ม 70 ครั้งนะครับ หมวกนะครับ หมวกบวก P damage M damage แล้วก็ Heal Effect โดน damage จาก Human ลดลง ถ้าให้เทียบกันกับหมวกอื่นๆเนี่ย มันก็จะละไม้คล้ายคลึงกับหมวกนี้ที่บวก P กับ M damage แต่มันตีขนาดใหญ่แรงขึ้น ขนาดเล็กขนาดกลางแรงขึ้นถ้าบวก 10 เพราะฉะนั้นผมยังคิดว่าหมวกอันนี้เนี่ยยังดีสุดเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของหมวกกระต่ายบันนี่นะ ลองลงมาผมยังให้เป็นหมวกอันนี้ที่เลเวล บวก P attack M attack ตามเลเวล 101 ก็บวก 4% เลเวล 110 ก็บวก 4.4% ผมคิดว่ามันก็ยังโหดอยู่ ถูกไหมครับ แล้วก็ เรียกว่า ยังดีก็อยู่ดีนะ ถ้าตีมนุษย์ก็ยังต้องหมวกนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตี demon ก็ต้องหมวกนี้อยู่ดี ถูกไหมฮะ มันบวกตี demon แรง 4% หมวกนี้ตีขนาดกลางแรง 4% ฉะนั้นเมื่อกี้ 3% เนี่ย ผมคิดว่ายังสู้หมวกพวกนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในเมื่อสู้ไม่ได้ผมก็ยังไม่เอานะครับ ไม่แลกแน่ๆ ถ้าเปิดได้ก็เอานะครับ มาดูเสื้อต่อ เสื้อเนี่ยบวก P attack M attack ลดเกราะคู่ต่อสู้นะครับ 2% อันนี้เนี่ย ถามว่าดียังไง ใช้ฟาร์มดี ใช้ฟาร์มดีในกรณีที่ คุณมีค่าพลังเจาะเกราะไม่ถึงนะครับ และถ้าสายซอยเนี่ยก็อาจจะโอเค ยิงมีโอกาส 3% จะตีแรงขึ้น 5% เวลา 3 วิ ก็โอเค ถามว่ายังไง พี่หมายถึงอะไรนะครับทาง OverTopup จัดมาให้แล้ว 4,800 แมวนะครับ ก็มาดู ยกตัวอย่างนะครับ เลดิกตัวนี้ เกราะเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ 959 อันนี้เนี่ยถ้าทุกคนเจาะเกราะไม่ถึงอย่างผมเนี่ยผมไม่ค่อยทำเจาะเกราะผมมี 971อ่ะผมมาทำพอแต่ในกรณีที่ผมมีเจาะเกราะแค่เพียง940กว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนใส่ ในส่วนของ เสื้อเข้าไปนะมันก็จะพอดีอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ ไปลองคำนวณกันดูก็แล้วกันนะครับเผื่อใช้ฟาร์มได้นะก็ไม่แย่ไม่ดีแต่ก็ไม่ได้ดีเหมาะมากเพราะว่า สำหรับผมมองว่าเสื้อที่ดีเนี่ยตอนนี้นะ ให้ tier เสื้อนะ แบบจับฉ่ายก็ยังคงเป็นเสื้อพัมโซดา ตีขนาดใหญ่นี่ไม่มีเสื้อไหนดีเท่าเสื้อนี้แล้วนะครับเพราะว่าบวก PM damage ไม่พอตีขนาดใหญ่แรง 5% เลือดบวกอีก ตีบอสทั่วๆไปล่า VP ก็ใช้ใบนี้เลย นะตีถัวเลยไม่ต้องมาสนขนาดสนอะไรนะครับก็ใช้เสื้อดูนี้ได้ตีบอสแรงขึ้น 6% เลยนะครับส่วน อันอื่นๆเนี่ยมันก็ยังโหดอยู่ดีนะครับมันก็ยังทดแทนกันได้เนี่ยตีขนาดเล็กก็ใช้เสื้อตัวนี้เห็นไหม เสื้อน้องสีเหลืองเนี่ยน้องเป็ดสีเหลืองเนี่ย เพราะว่ามันตีขนาดเล็กแรงเอาไปตีดันจูก็ได้ตีตัวเล็กมันก็ทรงเจ๋งเหมือนเดิมนะครับใช้ฟาร์มก็ใช้เสื้อแตงโมนะเพราะว่ามันตี skill แล้วมีโอกาสเพิ่มเขาเรียกว่า เลือดกับ mana หรือ SP นั่นเองนะครับสรุปให้ฟังนะครับเสื้อมันก็ยัง เนี่ย เสื้ออื่นๆมันก็ยังดีอยู่ดีนะครับมันก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากถ้าถามผมนะครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าได้ก็ดีระยะสมุด มาดูต่อในส่วนของหลังนะครับหลังเนี่ยเพิ่มน้ำหนักนะครับซึ่งตีขนาดกลางแรงขึ้น 5% ลดลง 5% อันนี้ดีนะครับอันนี้ดีเพราะอะไรเพราะว่าหลังเนี่ย ถ้าคุณใช้อันนี้นะครับเจาะกอ6ก็ยังไม่เห็นผลเท่าอันนี้อันนี้ก็ยังดีกว่า ตีมัน มนุษย์แรงขึ้น 3% อันนี้แรงสู้อันนู้นไม่ได้ละแต่นี่มันวิ่งเร็วนี่มันเพิ่มวิ่งเร็ว แต่สู้ไม่ได้ละอันใหม่ดีกว่าละเพราะว่าตีขนาดกลางแรงขึ้น 5% อันนี้ตกกระป๋องเลยนะปืนฉีดน้ำ แต่ผมเนี่ยใช้ในส่วนของ P damage 2 M damage 2 แล้วก็เพื่อบวก SP เพราะว่าเล่นแอสสาย burn SP ตามที่ผมลงคลิปไป แล้วมันบวกเลือดด้วยซึ่งมันส่งผลดีในการเล่น PVP Content นั่นเองนะเพราะฉะนั้นอันนี้จับฉ่ายกว่าแต่ดีกว่าในส่วนของเพิ่ม SP แล้วก็เลือดนะครับ แต่นู้นแรงกว่านะ อันล่าสุดแรงกว่าตี demon แรงขึ้น 5% มีโอกาสตี demon ติดคิ 8% ต่อ undead หรือ demon อันนี้ดี นะครับอันนี้ดีแต่ อันนู้นอ่ะ มันจับฉ่ายกว่าถ้าคุณตีขนาดกลางไปเลยอ่ะมันก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนถูกไหม เช่น Moonlight ขนาดกลางก็ใช้อันนี้ได้อาจจะไม่ติดคีแต่คุณใช้ได้ พอไปตี undead ปุ๊บ คุณสบายแล้วอันนี้ผมอยากได้แน่นอนเพราะว่าตีโอชิลิสตีเดรกตีมอนที่ผมไม่ใช่ demon แต่ขนาดกลางแองเจลิงอย่างเงี้ยก็แรงขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นผมอยากได้อันนี้แล้วแน่นอน1อันนะครับเสื้อหมวกเฉยๆเลยนะครับ ปากคาบบวก INT บวก DEX บวกลด global cooldown ตีเร็วอันนี้ไม่เท่าไหร่เลยนะครับปากคาบที่ผมว่าดีเนี่ย ผมยังยกให้ในส่วนของเหมียวเหมียวไปที่ตีขนาดกลางแรงขึ้นถ้าตีบวก 13% นะครับ อันนี้สุดละ บวก P attack M attack อันนี้สุดละ ตีขนาดใหญ่ไอติมก็ดีแต่ว่า ไม่อยากเปลี่ยนบ่อยก็ใช้อันนู้นไปยาวๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเฉพาะทางตีกึ่งสัตว์ ตีมอแรงเนี่ยอันอื่นมันดีหมดเลยอ่ะถูกไหมมันก็ไม่มีอันไหนสู้ได้ครับอันใหม่มาเมื่อกี้ก็สู้ไม่ได้ ยังไม่หมดนะก่อนจะไปเปิดมีอีกเลื่อนลงมาในหน้าช็อปจะมี Festival Gift ด้านล่าง ซึ่งจะมีไข่มากมายนะครับเป็นหมวกฉลามชอบงับคุณ เป็นหมวก คาบหอยปากคาบหอย ตุ้มหูหอยเชลล์ หลังแฟลปปูชิโน่นะครับแล้วก็ด้านอันสุดท้ายเนี่ยเป็นสัตว์ขี่ชื่อว่า Bunny Lantern หรือ โคมไฟ กระต่ายนั่นเองนะครับมาแบบรัวๆนะครับทำฝั่ง Ragnarok Origin นะครับ และนี่ครับขี่ดาวเกาะกระต่ายแหม ดูสิ น่ารักเชียนะครับ มีทั้งฉลามทั้งกระต่ายแล้วก็ โอ้โห มีท่าหยอกล้อกระต่ายบวกวิทบวก M ATK P ATK เนี่ยจะไม่เท่าไหร่แต่มันของ limited ใช่ไหมก็อาจจะมีคนอยากจัด แล้วในส่วนของปากล่ะ ปากหอยเชลล์คืออะไรนะครับดูซิ มาใหม่แต่ผมหาไม่เจอนะครับอ๋ออยู่นี่นะครับก็คือคาบหอยนี่แหละนะครับ เพิ่มน้ำหนักโหลดนะครับอันนี้ผมว่ามันน่าจะเข้ากับการเป็นพ่อค้าหรือเปล่าแล้วก็ตีปลาแรงขึ้นเนี่ยก็คือไปตีดันจูได้แน่นอนนะครับ นี่เก็บไว้ก็ได้นะไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ ส่วนหลังแฟปปูชิโน่เป็นอย่างนี้นะครับเป็นกาแฟยูนิคอร์นนะ ก็บวก P damage damage ใช้งานไม่สู้พวกหลังอันอื่นอยู่แล้วนะครับหลังอันนี้ แล้วหมวกฉลามล่ะมันต้องน่ารักแน่ๆเลยนะครับหมวกฉลามหมวกฉลาม หมวกฉลามเหรอไม่ใช่แล้วอันนี้นี่ครับ Shark Hat โอ้โหฉลามกระพริบตาได้ด้วยนะ เรียกว่าสายแฟร์ก็คงจะชอบถูกใจกันไม่น้อยแต่ความสามารถก็เฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไร แต่มันก็น่ารักดีนะแล้วส่วนตาเนี่ยเป็นตุ้มหูใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าเราอ่านไม่ผิด เป็นตุ้มหูเหรอ ตุ้มหูอันไหนอ่ะ อ๋อเป็นตุ้มหูสีส้มเลยนะครับ เป็นตุ้มหูหอยกับฉลามนะครับเนี่ยกลายเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลเลยนะครับ <laughs> ใส่ตุ้มหูบวกเลือดบวกเจาะเกราะก็ตุ้มหูก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ถามว่าอยากได้อะไรสุดก็น่าจะอยากได้หมวกฉลามมันน่ารักดีแล้วก็อาจจะเป็นปากนะครับเอาไว้เผื่อใช้ตีฟิช อ่ะ ก่อนสุ่มก็มาสุ่มกาชานก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เริ่มด้วย10ครั้งเลยสีทองมาเปล่า ดองมาตั้งนานไม่มานะครับเป็นสีม่วงมา ก็แตกนะครับโอ้ สุ่มอีก10ครั้งเลยนี่ ขอหน่อยนะทองมาแล้วท่านผู้ชมแล้วเป็นทางด้านของ เป็นเสื้อมาเลย เสื้อมาเลยนะครับเสื้อนี่ก็ไม่ได้อยากได้มากแต่ ปากสมุดมันดีเอาละเราได้เสื้อมาแล้วนะท่านผู้ชม นี่ ได้เสื้อมาแล้วเห็นไหมครับ จัดเก็บเลย ใช้เลยด้วยสายเห่อเด้โอ้ my god นี่ท่านผู้ชมครับ น่ารักไหมก็ดูดีนะ ดูแบบสไตล์เกาหลีนะครับมันหนุ่มเกาหลีไปแล้วนะไอ้หนุ่มซึน นี่ กลายเป็นหนุ่มเกาหลีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปิดกล้องให้ดูเต็มๆนะฮะ ให้ดูเต็มๆว่ามันเป็นยังไงเวลาเคลื่อนที่นะครับ อ่ะ นี่ครับ เวลาวิ่ง ซูมให้ดูครับ เวลาวิ่งกลับมา นี่ วิ่งซ้าย วิ่งขวา นะครับ เวลายืนเนี่ยมันจะเอามือจับไปไขว้หลังอันหนึ่ง แล้วก็เอฟเฟกต์ของแต่ละชุดไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ไขว้หลังอันหนึง แล้วก็จับชายเสื้อไว้อันหนึ่งนะครับ แต่ถ้าวิ่งไม่เปลี่ยนอะไรนะ ถ้าวิ่งปกติ แต่ว่าเวลายืนเนี่ยจะมีท่าเก๊กนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเสื้อเปิดได้แล้วนะทุกคน ก็ถือว่าฟินฟินนะครับ ฟินฟิน เปิดต่อเลยสิครับ เผื่อได้ชิ้นอื่นไป ดูซิสีทองออกมาอีกหน้า หมับเข้าให้ไม่ได้โอ้โหแต่ผมได้สีม่วงแต่เปิดต่อเลยเพราะเมื่อกี้เราเปิดไม่ได้ เปิดต่อเราได้ทองนะครับ หมับเข้าให้สีทองมาอีกแล้ว ไม่ต้องเสียเงินเยอะครับรอบนี้ใช้ของดองอย่างเดียว และเสื้อ โอ้ ออกเสื้อมา2รอบไอ้ห่ำเอ้ยเอาเปิดต่อ ไม่เอาเสื้อแล้วขอร้อง เปิด เอาอย่างอื่นเอาอย่างอื่น หมับเขาให้ทองมารัวๆเรทดีตู้นี้เรทดี ขออย่างอื่น หมับเขาให้เป็นหมวกนะครับ ถามว่าผมอยากได้อะไรผมอยากได้อันนี้ดิ ผมอยากได้อันนี้ นะครับในส่วนหลังอะ ขอส่วนหลังหน่อยครับ ขอส่วนหลังหน่อยครับ ไม่ได้ฮะ โอ้โหผมอยากได้ส่วนหลังอะแต่ว่าได้หมวกกับเสื้อมาก็โอเคนะหลังเนี่ยมันตีขนาดกลางแรงขึ้นเลยนะทุกคนแล้วโหลด limit แม่อยากได้อยากได้เพราะว่าตอนนี้ผมใช้แต่ถ้าถามว่าจำเป็นต้องแลกไหมก็ผมก็โอเคกับหลังแมวอยู่นะแต่ตีขนาดกลางแรงเนี่ยมันดีไงใช่ป่ะ โหอาจจะต้องแลกหรือเปล่านะครับอาจจะต้องแลกหรือเปล่าเพราะว่า ให้ไปผมไปเปิดต่อมันก็ไม่เปิดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าแลกเนี่ย ทุกคนผมก็อยากให้ทุกคนเก็บเอาไว้แลกในส่วนของกาชาที่มันแบบ สำคัญมากๆเลยนะครับอย่างผมเนี่ยหลังเนี่ยผมโอ้เดี๋ยวครับเก็บหมวกครับได้หมวกแล้วนะทุกคนได้เสื้อกับหมวกแล้ว ใช้เลยแล้วกันนะฮะ ให้ดูอีกที แต่ปากเนี่ยเดี๋ยวเอาออกก่อนครับ กลายเป็นพ่อหนุ่มซึนเดเละแล้วนะครับ โอ้โห มายามอาทิตย์อัสดง นะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ฮะ ชุดครับ หมวก เป็นหมวกเกาหลีแท้ หมวกใสๆนะครับ โอเค ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ หมวกเนี่ย มันก็อย่างที่บอกความสามารถผมก็ ไม่ได้อยากได้มากนะครับ แต่อ่ะโอเค นะครับ ได้ชุดเขาเรียกว่าสวยงามมาเป็นเซตอะนะ แต่หลังเนี่ยผมคิดว่าผมอยากได้ที่สุดแต่ดันไม่ได้นะครับ อันอื่นๆเนี่ย มันก็สูสีคู่คี่กันนั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันตีขนาดกลางไงไว้ล่าบอสอะนะครับ เอาไว้ล่าบอส คือตอนนี้ผมใช้อันเนี้ยยาวๆ มันก็บวก 2% มันก็ อาจจะไม่สู้ขนาดกลางอะนะครับ ใช้ฟาร์มใช้อะไรผมว่านู้นก็ดีกว่าด้วยในอนาคตนะ อาจจะต้องแลกตอนท้ายนะ แต่ไม่รีบไม่รีบ มาไปสุ่มไข่กันดีกว่านะครับ นะ วันนี้มีอัปเดตเยอะนะครับ ไข่อันนี้เนี่ยข้างในมันจะมีบอกนะว่าได้อะไรบ้าง ฉลามชอบงับคุณมันน่ารักนะครับ คิดว่ายังไงก็ต้องจัดก่อนนะครับ เปิดได้ทีละอันด้วยนะครับ ไม่ให้เปิดทีละเป็น10อันนะ เปิดทีละอันปึ๊บ อ๋อ ซื้อทีละ1 2 3 4 5 6 7 8 ได้เลย แล้วเอ้า ได้แล้ว ได้เปิด Shark Hat เอ้า โอ้โห my god ผมดวงมานะเนี่ย นี่ผม ไม่ได้เหมาอีกแล้วนะครับ คราวที่แล้วทำคอนเทนต์ก็ไม่ได้เหมา 10 อันก็คือ 300 แมว ผมได้หมวกน้องฉลามชอบงับคุณแล้วนะ ทุกคนผมดวงดีมากนะครับ หลังๆมา Ragnarok มันค่อนข้างรักผมนะครับ ดูดิ ผมได้ฉลามชอบงับคุณมาแล้วอ่ะ เอ้ย นะครับ ได้ฉลามชอบงับคุณมาแล้ว เออ อ่ะ เร็วผิดปกตินะครับเนี่ย ต่อเลยนี่เป็นหมวกทางฝั่งของ ปากคาบที่ผมบอก 1 2 3 4 5 ไปเลยครับ อันนี้ได้เป็นขนนกนะทุกคนก็ไม่ดีเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 หมับเข้าให้ได้เป็นเหรียญม่วงสัตว์ สุ่มสัตว์ 3 4 5 ผมสุ่มทีละ5นะครับ ไป กาชาคอย 1 2 3 4 5 ไปคราวที่แล้วเราสุ่มเท่าไหร่ 8 คือ 10แหละผมซื้อ 10 เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปโอ้โห10ก็ไม่ได้แต่ว่าได้แบบกาชา ticket ได้อะไรมาอีกแล้วนะเดี๋ยวไปสุ่มกาชาอีกครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย10แล้วกันฮะไปโอ้โหเมื่อกี้คือดวงดีนะทุกคนอันนี้คือเกลือครับอันนี้คือคลองแท้นะครับ คลองแท้ นะเกลือมันเป็นอย่างนี้นี่นะสุ่มทีละครั้งไปครับ ก็ ดูแล้วน่าจะเหมานะเหมาเรียบร้อยในส่วนของ ซีเชลกาชานะครับเราก็ได้ปากน้องหอยเชลมาแล้วนะครับนี่ นะครับ ก็จัดเก็บไปนะครับจัดเก็บไป ก็เปลืองนะฮะอันนี้คือเวลาที่ทุกคนการันตีเนี่ยเปลืองมาก นะครับ ก็ มาดูต่อนะครับอันนี้เป็นในส่วนของตุ้มหูนะครับผมชอบสะสมแฟชั่นกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอร้องไปโอ้โห อันนี้ในข้างในเนี่ยมันก็มีของที่มันใช้อัพตัวละครแล้วมันมี rare card ด้วยนะครับถ้าได้ rare card เนี่ยก็ดีแต่อันนี้มัน40แมวไง นะเปิดทีละ5แล้วกันนะครับ1 2 3 4 5ไป1 2 3 4 5ไป แย่ละ1 2 3 4 5ไป ตู้แรกเนี่ย3 5 15 1,500 แมวเนี่ยเราประหยัดไป 1,200 แมวนะครับ เราก็เอามาหมดกับไอ้ตู้พวกนี้ ไปนะครับ1 2 3 4 5ไป1 1 1เกลือละครับการันตีแค่ตู้แรกตู้ไม่รอดการันตีแค่ตู้แรก ตู้ที่เหลือ ไม่รอดนะครับ ไม่รอดนะครับ ต่อเลยฮะ ทีนี้ เหลืออีก2ตู้นะครับ ตู้น้องสัตว์ขี่กับตู้ครับแฟปปูชิโน่ไอ้แฟปปูชิโน่ไม่อยากได้เท่าไหร่ ไปเอาตู้สัตว์ขี่ก่อน นะมี rare card มีกาชาด้วย มา1 เฮ้ย2 3 4 5ไป ได้กาชาได้การ์ดมาแล้วเห็นไหม ซื้อดีๆนะทุกคนมันชอบเลื่อนนะครับ3 4ผมเปิดจนแมวหมดจะได้หรือเปล่า ไป โอ้ยของก็ไม่การันตีด้วยตู้นี้แพงนะครับ ไปโอ้โห1 2 3 4 5ไปโอ้โห 2,000 แมวนะครับเปิดได้แค่40ครั้งเท่านั้นอ๋อแต่ก็ครบแหละแต่ว่าตู้นี้ก็คือไว้ก่อนนะไอ้แก้วกาแฟผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ1 2 3 4 5ไป แต่ถ้าไม่การันตีได้บันนี่ผมก็โอเคนะครับ มาอีกทีละ5ก็ยังไม่รอด3 3 4 5ไปไม่รอด1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เรียบร้อย น่าจะการันตีแล้ว เปิดทีละใบเลย ได้กาชาได้นู่นนี่นั่นโน่นมา แล้วก็ได้การ์ดแรมา แล้วก็การันตีนะครับ น้องกระต่ายน้อยกอยใจนะครับ เวลาเปิดได้มันก็จะแจ้งเตือนในโลกด้วยนะว่าเราได้กระต่ายมา ก็นี่ฮะ ก็เปิดใช้เลยนะครับ เปิดใช้เลย เวลาเราเปิดใช้เนี่ยเราก็จะได้รับแต้มไอ้แฟชั่นอะไรนี่ด้วยนะครับ ผมยังไม่ได้น้องไอ้นี่เลยน้องปลาหมึกอะนะ อันนี้เราก็เปิดใช้แบบว่าไม่ต้องขี่ก็ได้นะครับ เอ้ยไม่ต้องใช้ status ก็ได้ <laughs> ขี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะผมซูมให้ดูครับ นี่ฮะ ก็ เดี๋ยวปิดกล้องให้ดูครับ ให้เห็นชัดๆครับ นะฮะ เป็นไงครับ ขี่ให้เล่นในพรให้ดูฮะ น้องกระต่าย พระจันทร์ มีดาวหมุนๆนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เมืองยังไม่มีคนนะ ผมตื่นมาทำคลิปตั้งแต่ตี 5เนี่ยครับ กระต่ายน้อยครับ ก็ได้มาหมดแล้วนะครับ จริงแล้วก็เหลือแมวนิดหน่อยนะ แต่ว่าเรา จะสุ่มได้หรือเปล่านะครับ อันนี้มัน 40 แมวก็สุ่มให้ดู 10 แล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มับเข้าให้ มันไม่ได้ทุกคนมันก็จะการันตีหมดนะครับ ไอ้เฟปปูชิโน่เหมือนมันจะ เนาะ3 4 5 มันจะไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราได้การ์ดอะไรมาเยอะแยะเลยนะ ก็คือ หมดนะครับ เรามาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้เราได้ในส่วนของ กาชามา10 กว่าใบเราก็มาเปิดได้นะครับ ได้ทองไหม อันนี้กาชาแถมจาก มาต่อทองมาอีก คุ้มนะ ถ้าได้ไอ้หลังอะ เอ้า ใช่ป่ะ คุ้มเลย ไปสุ่มมาไม่การันตีก็จริง แต่ผมได้หลังแล้ว โอ้โห ครบเลยนะครับ ผมได้3ชิ้นแล้ว ไอ้ปากผมช่างหัวมันละ อันนี้ไม่ต้องแลกด้วย เก็บเลย แต้มแรกผมเก็บเลย ผมเปิดอีก60ครั้ง ผมแลกได้2ชิ้น ปิดงานเลย ตั๋วกาชาผมดองเลยครับ ตั๋วกาชาผมดองเลย นี่ ผมได้ปากมาเพิ่ม เอาไปไหนละ นี่ เอา ไม่ใช่หลังมาเพิ่ม โอเค มั่วซั่วไปหมดนะครับ ผมได้หลังดอกบัวมาเพิ่ม แปลว่าผมครบเซตละ ครบเซตที่อยากได้แล้ว นะครับ หมวกทางฝั่งของ ราชวงศ์ถัง <laughs> มาครบเลยนะครับ ปากไม่ต้องใส่ก็ได้นะสำรวมหน่อย นะแล้วก็หลังก็คือลองใส่ดูได้นี่ โอ้มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลย ก็ได้มา3ชิ้นเลยอุ้ยเป็นครั้งที่ผมกาชาดวงดีมากนะทุกคนเอาจริงๆแล้ว เป็นครั้งที่ผมกาชาดวงดีมาก ได้เกือบครบเซตภายใน ดองเดียวอ่ะนะแล้วคือไปเปิดไอ้สุ่มเมื่อกี้ ไม่ได้ของดีแต่ดันมาได้สุ่มนี่แล้วได้สุ่มการ์ดอีก3ใบด้วยอ่ะดูซิมันได้อะไรไหม การ์ดนี่ผมว่าเกลืออยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรสุ่มให้ดูครับ ถ้าสีทองนี่คือเรื่องแปลกประหลาด สีม่วงก็แปลกนะครับการ์ดมันเกลืออยู่แล้วมันได้เต็มที่ก็สีฟ้า หมับเข้าให้นะโอ้แต่ กอบบินราคาดีนะพี่น้องนี่ขายได้ 60,000 นะ ไอ้มะละกอนี่ก็เอาไปเติบโตได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนเวลาทุกคนเข้าเกมมาเนี่ย ไอ้กล่องเนี้ย ก็ซื้อทุกวันนะครับกล่องจากเฟรมบ็อกในส่วนของออเดอร์เนี่ย ถามว่าทำไมต้องซื้อทุกวันเนี่ยมันได้นี่มันได้มันใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ใช้เพิ่ม medal นะครับ แล้วก็เราได้คุกกี้ทองมาด้วยมันก็เติบโตอ่ะ คุกกี้ทองมันใช้เพิ่มเลเวลของสัตว์ขี่เมื่อไหร่ก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้คือของที่เราได้มานะมีสุ่มสัตว์ทองมาด้วยฮะเราก็ไปสุ่มกันครับ1สัตว์ทองเนี่ยผมอยากได้ด้วงเลเวล2นะเพราะมันจะปลดล็อก MATK นะครับ ก็สุ่มนะครับก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับสัตว์มันเกลืออยู่แล้ว เราได้ในส่วนของแร่ตีบวก แล้วก็ในส่วนของ ขนนกมานิดหน่อยนะครับอ่ะแร่ตีบวกก็ นะผมไปตีบวกให้ทุกคนดูผมจะตีบวกซื้อเกาะก็แตกไปแล้ว นะเดี๋ยวซ่อมเลยซ่อมแล้วตีใหม่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตีในคลิปนี้ มันจะได้อะไรหรือเปล่านะแต่ว่าช่วงนี้ผมตีเกาะเอาโบนัสนะครับมา ไหนก็ไหนๆแล้วไปซ่อมแล้วตีเลยฮะ ซ่อมแล้วตีเลยเปลืองเงินมากนะซ่อมของเนี่ยแหมเอ้ยแต่ว่าเรานี่เนี่ยเราได้ในส่วนของกาชามา
คนเราแค่ขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีก็ราวกับเปล่งแสงได้เชียวละ
เราได้เสื้อซ้ำมา เราได้กาชาซ้ำมาอ๋อนี่เป็นเทคนิคเลย
ขอให้เจ้าได้มีเวทีเป็นของตัวเองนะ
นะครับเสื้อซ้ำมาก็ย่อยได้เลยครับ ถ้ามีอยู่แล้วใช้ชิ้นเดียวพอนะทุกคน นะใช้ชิ้นเดียวพอนี่เราจะไปย่อยได้ประมาณ 2,000 เกือบ 2,000 ปอลลิงแต้มใช่ไหมครับ นี่เป็นเทคนิคเลยแล้วเราก็จะได้แต้มปอลลิงมาเป็นอย่างดีนะครับ ได้แต้มปอลลิงมาเป็นอย่างดี แต้มปอลลิงเนี่ย ไหนว่า นี่ผมก็จะมีนี่นะ มาแลกไอ้นี่ได้เวลาอาวุธแตกเราก็จะซ่อมได้นะครับมานี่ผมพาไปดูผมจะซ่อมได้อาวุธแดงละ ได้เสื้อมา1,000 แต้มซ่อมอาวุธแดงไปเท่าไหร่เดี๋ยวดูนะครับโอ้โห Ragnarok นี่มัน ตีบวกนี่ใครอยากชิบหายเนี่ยก็ไปตี
ว่างๆก็เดิน
อุปกรณ์ที่ผ่านการขัดเกลาแล้วจะทำให้เจ้าก้าวผ่านสนามรบไปได้อย่างราบรื่น
บวกซะ นะครับนี่ดูใช้ 12 อัน ถ้าทุกคนซื้อ 12 อันเป็นเท่าไหร่ครับ นี่ 90,000 เซนี ใครมันไปซื้อนะครับโอ้โห ก็ซื้อจากเหรียญแมวนี่เลยฮะมันจะมีขายอยู่ตรงนี้นะก็12อัน เราใช้900แต้มก็คือเอาง่ายๆเลย ไอ้เสื้อที่ผมเปิดได้เมื่อกี้ ก็ต้องมาลงตรงนี้เลยนะครับแถมเสียเงินอีก500,000ซ่อมนะครับ ซ่อมเสร็จปุ๊บ ช่างกระพริบตา2ที1 2ตีหมับหลอกนะครับหลอกให้ช่างมันตายใจแล้วอ้อมไปคุยกับมันทางขวาทางซ้ายแทนนะครับ เฮ้ยผมอุตส่าห์อุดหนุนชุดใหม่อ่ะช่าง ช่วยตีให้ติดหน่อยนะครับ หมับเข้าให้ แตก แต่มันด้วยความที่ มันเสี้ยนนะครับมันเสี้ยนก็แปลว่าต้องกดอีกทีหนึ่งเพื่อความตื่นเต้นเร้าใจ หมับเข้าให้หลอกนะครับ หมับเข้าให้หลอกนะครับหลอกช่างแล้วมาคุยกันซึ่งหน้าซิ แล้วตีจริง แตกอีกนะครับพอนะครับพอเลย นะไอช่างเวรนะครับเราได้เหรียญม่วงมาอีก3มาอีก90เปิด ได้การ์ดแมงมุมน้อยกอยใจ ก็ไม่คุ้มนะครับสรุปถ้าอยากชิบหายก็ให้ไปตีบวกแต่ถ้าจะเอามีประโยชน์เนี่ย ก็ไปแลกอย่างอื่นนะครับไปแลกกันแตกไปแลกซ่อมไปแลกอาหารเอาไว้กินเนี่ยนะผมแลกเอาไว้ซะหน่อยครับ เอาไว้เผื่อแบบ ทำคอนเทนต์ทำอะไรที่มันยากๆนะแลกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละมันอดไม่ได้นะครับมันอดไม่ได้เราไปแลกโอลีบ้างสิเราก็ลองเปลี่ยนของตีสิถูกไหมในเมื่อช่างไม่ตีนี้ให้เราเราก็ไปตีอันนี้ดิขาด14อันถูกไหม
อุปกรณ์ที่
เราก็ไปตีในส่วนโอ้โหเนี่ยหมดแล้วเนี่ย คือถ้าแตกก็คือหมดนะครับ นะเราก็ไปตีส่วนอื่นสิใช่ไหมในเมื่อช่างมันเกรียนนะครับ นะ เราก็ไปตีส่วนอื่นเลยละกัน ก็แตกเหมือนกันนะครับ เอียริงอ่ะ นะเนี่ยนี่คือการติดลมนะครับ เอียริงอ่ะใช้20อัน อ่ะเอียริง15ไม่เป็นไรผมมีโอลีป่ะ หมดนะครับเอาไปตีบวกหมดโอลีผมมีไหม ไม่มีซื้อสิครับ นะ ตีมันให้ครบอ่ะนะ นี่อ่ะนี่ไงล่ะ ติดแดงด้วย โอ้โห ช่างใจร้ายมากนะช่างใจร้ายมากมาดูนี่ อันนี้เนี่ยผมเนี่ยเก็บเอาไว้แล้วนะครับมะละกอเนี่ยผมยังไม่เปิดเพราะว่าผมรอสัตว์ผมอัพก่อนนะครับอันนี้มันได้600 damage มันเพียงพอแล้วนะครับอาจจะสุ่มเล่นได้ให้มันเพิ่มไปสักเกือบๆ600ได้นะครับเนี่ยฝึกไปครับ ฝึกมะละกอได้เนี่ยฝึกอันนี้คุ้มนะครับเพิ่มทางซ้ายเต็มแล้วอันที่1เต็มแล้วอันที่4ยังไม่เต็มก็ สุ่มหาไปนะครับ เนี่ย สุ่มให้มันเพิ่มลดอ่ะผมเอาอันที่3กันที่4นะครับ ทุกคนก็ต้องพยายามสุ่มให้ มันบวกโดยที่อันแรกไม่ลดอ่ะหรือบวกทั้ง2อันแบบนี้อ่ะนะ เห็นไหม นี่ จะเต็มแล้วนี่เต็มแล้วนะครับ เต็ม600ทั้ง2อันแล้วอันนี้ยากแล้วว่าจะไปเพิ่มเลือดอันสุดท้ายยังไงนะครับ อันนี้ยากแล้วผมจะเก็บไว้ก่อนนะผมจะไม่อัพเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวผมรอพาหนะผม level up level 30มันจะปลด900ค่อยมาอัพเพิ่มผมก็ดองเลยนะดองมะละกอเลยเนี่ย ทุกคนก็เกมมันเกมแห่งการดองอยู่แล้วดองเลยนะครับแต่วันนี้ผมได้ชุดครบผมโอเคแล้วนะถึงแม้ว่าตีบวกผมจะแตกไปนะครับมันก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็เกมมันก็ rate มันก็กากประมาณเนี้ยนะ rate มันก็กากประมาณนี้อย่าไปซีเรียสนะครับแต่ว่าก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิดกาชาวันนี้และก็ตีบวกก็แล้วกันนะครับผมก็อวยพรให้นะไงฝาก Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนถ้าชอบก็เม้นคุยกันได้นะครับเจอกัน โชคดีครับ